สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมาทำ HEC RAS 2มิติครับผม ขั้นตอนแรกเปิดที่ New Project ครับ แล้วก็เลือกที่ Drive C นั้นตั้งชื่อไฟล์ครับ ตั้งเป็น Good ครับ Option ครับ แล้วเปลี่ยนพิกัดเป็น
เปลี่ยนระบบเป็น IS ครับ เป็นเมตริก
จากนั้นกดที่ นี่เราจะเอา DEM เข้ามาครับ
อันนี้กด
กดที่ no ครับ กด no ก่อน แล้วก็เลือกที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บ DEM ไว้ กด yes ครับ
อันนี้จะเป็นการอ่านพิกัด DEM ที่อยู่ใน DEM ครับผม
Create งั้นรอรันครับผม รันเสร็จแล้ว DEM จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ Geometry ครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น Good Job ครับ โอเค แล้วก็กด Close ครับ กด Run ครับผม กด Start Edit
กด Start Edit ครับผม แล้วก็ไปติ๊กที่ 2D Full Area ครับ แล้วก็เลือกกดบวกตรงที่ 2D Full Area ครับ แล้วก็ไปติ๊กที่ Parameter ครับ แล้วก็ร่างเส้นขอบเขตได้เลยครับ
จุดคอย
ดับเบิลคลิก
ตั้งชื่อเป็น Area 20 ครับ
2D Area 2D ครับ ตรงนี้ก็ generate completion point ครับผม กดคลิกได้เลยครับ จะเป็นการสร้างตาราง grid ขนาด 100 คูณ 100 ขึ้นมาครับผม ต่อไปค่าตรงนี้ค่า Manning ก็ให้เราเปลี่ยนเป็น 0.3 ครับผม แล้วก็ Compute ครับ Table คลิกไป 1 ครั้ง แล้วก็ Format คลิกครับ จะเป็นการรัน ติ๊กตรงที่
Computation
Computation Point ครับผม แล้วก็คลิกขวาเลือกที่ Edit View ครับ เพื่อจะดูจุดครับผม แล้วปิดครับผม แล้วจากนั้นก็ให้ทำการ Stop Edit ได้เลยครับ ย่อหน้าต่างของ Large Mapper ลงได้เลยครับ ต่อไปก็ไปตรงที่ View Edit ครับผม
เอา
View Edit Geometric Data ครับผม ให้เราเปิดข้อมูลของ Geometry ครับผม ที่เราได้สร้างไว้ กดที่ The Good Job ครับ อันดับต่อไปเราก็จะใส่เส้น BC line เข้าไปในเส้นน้ำนะครับ ก็คือใส่ในตัวตรงพารามิเตอร์ของที่เราได้สร้างขอบเขตเอาไว้ครับผม เพื่อจะเป็นการกำหนดจุดทางเข้าทางออกครับ เอาใหม่ไหม
อืม
ขอกลับไปแก้ไขตรงของ Large Mapper หน่อยครับ เพราะว่า
จุด
จุดมันมองไม่เห็นเส้นแม่น้ำครับ ก็ให้เราคลิกที่ ดับเบิลคลิกที่เส้นได้เลยครับ เลือกเครื่องมือตัวนี้แล้วก็คลิกเพื่อเราจะทำการย่อขยายได้ครับ ตัวนี้เราไม่ได้ใช้ เราก็สามารถกดลบได้เลยครับ ตรงนี้ครับ แล้วเราก็เลื่อนเป็นการย่อกำหนดพื้นที่ขึ้นมาใหม่ครับผม เราสามารถกดไปที่ Filter ครับ แล้วก็กด Add เอาตัวของจุดน้ำท่าเข้ามาทั้ง
ข้อมูลจุด
2 จุดเพื่อดูขอบเขตครับว่าอยู่ตรงไหน เราก็ไปที่ตัวเดิมครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเพื่อจะสร้างขอบเขต เพื่อที่จะได้ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ครับ ใส่ให้มันอยู่ เอากรอบให้อยู่ภายในจุดครับผม จากนั้นเราก็ดับเบิลคลิกอีกรอบครับ เพื่อให้เป็นเส้น แล้วจากนั้นเราก็ไปที่ Edit 2D Area ครับผม ให้เราทำขั้นตอนเดิมเลยครับ Generate อีกรอบหนึ่ง กด Yes แล้วก็ Comp รอบหนึ่งครับ นี้ก็รอให้มัน generate เสร็จสิ้นก่อนนะครับ เราจะได้ทำขั้นตอนต่อไป ไปก็คลิกที่ไหนนี้เลยนะครับ แล้วก็ปิดครับ แล้วก็อย่าลืมกด Stop Edit ด้วยครับ กดที่ไฟล์ก็เซฟบันทึกไว้สักนิดก็ยังดีครับผม แล้วก็กดย่อไปครับ กดไปที่ View Edit Geometric Data ครับผม เหมือนเดิมครับ เพื่อที่เราจะใส่จุด เราก็ซูมหาเส้น นี่ครับ พอเราเห็นเส้นลางๆแม่น้ำแล้ว เราก็ให้กดที่ BC Line ได้เลยครับ ให้มันใกล้ๆก็กดคลิก ดับเบิลคลิก อันนี้ด้านบนตรงนี้เป็นหัวน้ำนะครับ ให้เราใส่ตรง Input เข้าไปครับผม ค่า Input ของเส้นแม่น้ำนะครับ แล้วก็กำหนดว่าตรงนี้เป็นสถานีที่เท่าไหร่ ก็ของผมก็จะเป็น Input Y ที่ Y31 นะครับ ต่อไปครับ เราก็ไปหาเส้นท้ายน้ำครับผมที่จะใส่ก็เลื่อนครับ ตรงนี้ครับ เราก็ BC line เหมือนเดิมครับผม แต่ว่าตรงนี้เราจะกลายเป็นใส่เป็น Output แทนครับ จุดออก ตรงนี้ของผมก็จะเป็นสถานีที่ Y20 นะครับผม กดโอเคครับ แล้วก็กดไปที่ไฟล์ครับผม แล้วก็เซฟข้อมูลครับ
แล้วก็กด run ครับ แล้วก็กด
Unsteady Flow Analysis ครับ เพื่อเป็นการตั้งค่าครับผม
อัน
อันนี้ครับเราก็ติ๊กตรงตามนี้ได้เลยครับ
นี้
ติ๊ก 3 ติ๊ก 3 ตัวนี้ครับผม ต่อไปเราก็ค่าวันเวลาที่เราจะเลือกรันครับผม
เป็นวันที่ 1 เมษายนครับ 2023 ถึงวันที่ 31 มีนา 2024 ครับ เวลาจะเป็นเที่ยงคืนครับ 0.00 เปลี่ยนเป็น 1 วันครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น 1 วันเหมือนกัน จากนั้นกด Compute ครับ
ครับ อันนี้เราก็ต้องมาใส่ข้อมูลก่อนครับผม เพื่อที่จะให้มันรันออกครับ กดปิดไปได้เลยครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการใส่ข้อมูลเพื่อจะรันค่านะครับ ก็ให้ไปตรงที่ edit ครับผม แล้วก็ให้เลือกที่ unsteady flow data ครับ ตรงนี้นะครับก็ไอ้เส้น BC line ที่เราได้ร่างเอาไว้ก็จะมาปรากฏตรงนี้นะครับ ตรง output ครับ ให้เราเลือกที่ State Hydrograph ครับผม ตรงนี้ก็อย่าลืมเปลี่ยนเป็น 1 วันด้วยครับ ต่อไปครับเราก็ไปเปิดไฟล์ Excel ครับ ที่มีข้อมูล ตรงนี้ก็จะเป็นจุดปะท้ายน้ำก็จะเป็นของสถานีที่ Y20 ครับผม ในตรงจุดท้ายน้ำครับ ข้อมูลที่เราต้องการใช้ครับ ก็จะเป็นของ Gauge High ครับผม โดยการที่เราก็ Copy ข้อมูลตรงนี้มาเรียงครับ แล้วก็เอาไว้ใส่ครับ ก็จะได้ตรงนี้ครับผม ให้เรากด Copy ทั้งแถวได้เลยครับ ตรงนี้ครับ แล้วเราก็คลุมเส้นนี้ทั้งหมดครับ แล้วก็กดวางได้เลยครับ แล้วก็กดโอเคครับผม จากนั้นเราคลิกไปดูกราฟครับผม ก็จะได้ลักษณะกราฟประมาณนี้ครับ ในส่วนของต้นน้ำนะครับ เราก็จะใช้ข้อมูลของ Flow Hydrograph ครับผม ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น 1 วันด้วยครับ แล้วก็ตรงของ Flow ครับ ก็จะเป็นตรงต้นพิกัดของที่ Y31 ครับผม ในส่วนของ Y31 นะครับ ข้อมูลที่เราต้องการใช้นะครับ ก็จะเป็นของ
Discharge
Discharge นะครับผม ให้เราเรียงตั้งแต่ 1 เมษายนเลยครับ ให้เรียงไปถึงวันที่ 31
มีนา
มีนาได้เลยครับผม ก็จะได้ข้อมูลประมาณนี้ครับ ให้เรากด Copy ได้เลยครับ ก็เอาข้อมูลไปใส่ในตารางครับ ตรงนี้เราก็คลุมเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดวางครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงที่ W check ด้วยครับ แล้วก็ให้ใส่ตรงนี้เป็นค่า 1 ครับผม กดโอเคครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกมาเพื่อดูตัวกราฟครับผม ก็จะได้กราฟลักษณะประมาณนี้ครับผม ต่อไปครับก็พอเราใส่ข้อมูลทั้ง 2 ตัวเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดที่ Save ด้วยครับ เซฟข้อมูลไว้ กดปิดได้เลยครับ ต่อไปเราก็ไปเลือกที่ Run ครับผม เพื่อที่จะได้ทำการรันค่าครับผม คลิกไปที่ Unsteady Flow
Unsteady flow Analysis
Analysis ครับ แล้วก็กด Compute ได้เลยครับ ต่อไปก็รอข้อมูลรันออกมาครับ พอรันข้อมูลเสร็จแล้วเราก็ทำการปิดได้เลยครับผม เราก็มาคลิกตัวเดิมนะครับ Large Mapper เหมือนเดิม ต่อไปครับให้เราไปคลิกที่ตรงนี้ครับ Visual ครับ แล้วก็กดบวกครับ มา แล้วก็กดมาที่ Deep เลยครับ เส้นก็จะปรากฏขึ้นมาครับ ค่าที่เรารันได้ เราสามารถดูเป็นคลิปได้ครับ อันนี้เราก็ตั้งค่าความเร็วได้ครับ เราสามารถไปที่ติ๊กที่ Map Layer ครับ แล้วก็ทำการ Add ครับ เราก็เลือกที่ ตัวนี้ครับผม กดโอเคได้เลยครับ ก็จะได้รูปร่างมาประมาณนี้ครับ แล้วก็กดไปที่ Deep เหมือนเดิมครับ กดทำการรันวิดีโอต่อ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ